นอนครับในช่วงเย็นวันนี้ทางทีมผู้จัดจากศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่เรามีงานเลี้ยงขอบคุณเครือข่าย BFSI 2567 ทุกท่านนะครับที่ห้องอาหารของโรงแรมเมอร์เคียวแห่งนี้จะเริ่มแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนอกจากนี้กิจกรรมในช่วงเย็นเราคงจะมีกิจกรรมแสดงสปิริตโชว์ของแต่ละกลุ่มด้วยนะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นการเตรียมความพร้อมของแต่ละกลุ่มฝากหัวหน้ากลุ่มได้บริหารจัดการด้วยนะครับ สำหรับในช่วงเช้านี้นะครับเราจะได้มาเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปเจอ ปรมาจารย์ แห่งวงการอาหารวันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะครับที่อาจารย์ท่านได้ให้เกียรติมาพบกับพวกเราและใช้เวลาอันเป็นประโยชน์ตั้งแต่ 3 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงเราจะยกให้อาจารย์ทั้งภาคเช้าเลยจะคุยกันถึงในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานสุขาภิบาลอาหารแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของกฎหมายมาเตรียมความพร้อมกันสักนิดหนึ่ง BFSI จ๋า เมื่อคืนคล่องคอไหมจ๊ะ คล่องคออยู่นะครับเสียงไม่ค่อยมีเลยไอโค้งๆเลย BFSI จ๋า BFSI จ๋า ปรบมือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง เราปรบมือแบบ BFSI พวกเราจำกันได้ไหมปรบยังไงนะ1 2 3 4 5 BFSI เฮ้ มือข้างไหนมือข้างไหนมือข้างขวาโอเคนะครับนะ1 2 3 4 5 BFSI เฮ้ดังๆนะโอเคนะพร้อม3 4บางคนลิ้นพันกันนะ นะฮะนะเอาให้ชัดๆนะครับ BFSI ย่อมาจากอะไรนะฮะ อ้าวมีแต่ basic นะครับเห็นแต่ basic นะครับที่เหลือหายหมดเลย Basic of Sanitation In เราก็จะได้เป็น Inspector แล้วนะครับหลังจากที่รับการอบรมของเราไปนะครับกลุ่มหนึ่งอยู่ไหนจ้ากลุ่มหนึ่งจ้านี่กลุ่มหนึ่งยกมือขึ้นกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะให้ปรบมือแบบ BFSI ให้เพื่อนได้ดูนะเราจะไล่กันไปเรื่อยๆนะจะครบ7กลุ่มกลุ่มหนึ่งพร้อมนั่งตัวตรงส้นสูงสวยงามส่งยิ้มมาให้พิธีกรด้านหน้าด้วยนี่นะครับกลุ่มหนึ่งนี่เขาบอกเขาซุ่มซ้อมการแสดงมาอย่างดีเลยนะเพราะเขาบอกว่าคะแนนของเขาเนี่ยอาจจะไม่ทันกลุ่ม4แต่เขาบอกว่าการแสดงของเขานี่เลิศสมาลาวิลิสมาลา 3,000 คะแนนเป็นของกลุ่มหนึ่งแน่นอนระวังให้ดีนะฮะกลุ่มหนึ่งปรบมือแบบ BFSI 3 4โอเคสุดยอดนะครับ เป็นกลุ่มแรกนะครับตอนแรกสะดุ้งอยู่นะสะดุ้งอยู่มากลุ่ม2ครับกลุ่ม2เสียงดังฟังชัดเหมือนจะครบแล้วไหมกลุ่ม2มีกี่คนฮะ ขาด2คนกำลังเดินทางมาเรื่อยๆกลุ่ม2ปรบมือแบบ BFSI 3 4 สุดยอดนะครับนะกลุ่ม3พร้อมไหมกลุ่ม3จ๋ากลุ่ม3จ๋าปรบมือแบบ BFSI พร้อม3 4สุดยอดเยี่ยมมากกลุ่มที่4พร้อมนะกลุ่ม4พร้อมตลอดกลุ่ม4พร้อมเสมอนะฮะพร้อมแต่วันแรกเลยทีเดียวนะฮะอย่าให้ เสียคำชื่นชมเสียงดังฟังชัดปรบมือแบบ BFSI พร้อมกัน3 4สุดยอดนะฮะสุดยอดกลุ่ม5อยู่ไหนจ้ากลุ่ม5นี่ฝั่งนี้กลุ่ม5ปรบมือพร้อมกัน3 4ใช่แล้วครับกลุ่ม6ครับกลุ่ม6ครับนี่กลุ่ม6ครับพร้อมกัน3 4เยี่ยมมากกลุ่มที่7ครับอยู่ไหนจ๊ะ พร้อมกันแฮมได้แฮมได้นะแฮมได้แฮมได้นะครับนะแสงสว่างยันเช้าเลยนะฮะนะ3 4กลุ่มนี้ตุ๊ปะตุ๊เป๋ช่วงแรกนิดนึงนะครับเอาใหม่นะเอาใหม่นะจังหวะดีๆนะเอาใหม่1 2 3สุดยอดและขอพวกเราทุกคนปรบมือแบบ BFSI พร้อมกันทั้ง7กลุ่มไป3 4จำไว้นะเพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ตอนพิธีปิดด้วยนะครับเราจะปรบมือแสดงพลังแบบพิธีปิดแบบนี้นะครับนะเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังเพื่อนของเราสรุปบทเรียนกันในกิจกรรม Morning Talk ตอนเช้าวันนี้เมื่อวานเราได้มอบภารกิจไปแล้วให้กับกลุ่มที่4นะครับในกิจกรรมภาคเช้าเนาะภาคเช้าเราทำอะไรกันบ้างเราจำกันได้เมื่อวานตอนเช้าอาจารย์อะไรสอนครับ อาจารย์เอกเนาะยิงยาวมาจนถึงเบรกใช่ไหมครับแล้วก็ต่อด้วยอาจารย์กวางจนถึงพักเที่ยงพอตอนบ่ายแล้วครับตอนบ่ายอาจารย์กวางมาสอนเรื่องของอะไรฮะ food handler แล้วก็ต่อด้วยการฝึก ปฏิบัตินะครับกี่ชนิดกี่อย่าง เดี๋ยวเพื่อนจะมาสรุปให้ฟังเพราะฉะนั้นขอเชิญตัวแทนจากกลุ่มที่4มานำเสนอนะครับสรุปบทเรียนในกิจกรรม Morning Talk ด้านหน้าเวทีเสียงปรบมือต้อนรับด้วย มาอย่างจ๊ะ เชิญครับ ไม่
ฮัลโหล test ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับชาว BFSI นะครับรุ่นที่ 7 ทุกท่านนะครับผมนะครับสรัญยูสามภูศรีนะครับชื่อเล่นชื่อเต๋านะครับมาจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จือบีค่ะ มาจากโรงพยาบาลเจียงแสนเจ้า
ครับวันนี้นะครับเราสองคนก็จะมาสรุปนะครับที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับในช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับ ในเรื่องแรกนะครับก็จะเป็น สถาน ที่สะสมอาหารนะครับก็จะมีนิยามว่า อาคารสถานที่หรือบริเวณใดนะครับที่ไม่ใช่ทางสาธารณะนะครับซึ่ง มีไว้เก็บอาหารสดอาหารแห้งนะครับที่ผู้ซื้อจะนำไปบริโภคหรือไปประกอบอาหารนะครับซึ่งการจัดการสุขลักษณะสถานที่อาหารนะครับจะต้อง จัดการปัจจัยทั้งหมด5ปัจจัยนะครับก็คือสถานที่อาหารบุคคล ภาชนะอุปกรณ์นะครับแล้วก็สัตว์และแมลงนำโรคครับ แบบที่ใช้ในการประเมินนะครับสถานที่สะสมอาหารนะครับคือแซนนะครับมีทั้งหมด20ข้อนะครับโดยจะสามารถสังเกตสรุปข้อสังเกตได้ดังนี้นะครับ สถานที่นะครับต้องไม่อยู่ในสถานที่สาธารณะนะครับ ห่างจากสิ่งปฏิกูลนะครับ100เมตรครับบริเวณที่รับสินค้านะครับมีพื้นผิวไม่วางสินค้าบริเวณพื้นครับเพดานไม่มีหยักใยนะครับมีการจัดวางสินค้าเป็นสัดส่วนครับทำความสะอาดเป็นประจำนะครับ มีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับมีแสงสว่างที่เพียงพอครับชั้นวางอาหารนะครับสูงไม่จากพื้นไม่น้อยกว่า15เซนติเมตรนะครับผิวเรียบทำความสะอาดง่ายครับ มีสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่นะครับ มีอ่างล้างจานมีอ่างล้างจานสูงจากพื้น60เซนครับจัดให้มีอ่างล้างมือด้วยน้ำสบู่เจลแอลกอฮอล์ครับมีห้องน้ำที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับให้บริการในระยะ50เมตรครับมีถังขยะบ่อดักไขมันและการบำบัดน้ำเสียที่ดีครับ มีอุปกรณ์การป้องกันอัคคีภัยครับ ในหมวดของอาหารนะครับ ก็อาหารที่เรานำมานะครับก็จะมีอย.นะครับมีการจัดเรียงสินค้าด้วยระบบ first in first out นะครับมีการแยกประเภทอาหารนะครับอาหารสดเก็บไว้ที่ บนพื้นสูงกว่า60เซนติเมตรนะครับอยู่ในอุณหภูมิ5เซนติเมตร5องศาเซลเซียสนะครับอาหารแห้งพร้อมปรุงนะครับอาหารที่บรรจุฝาปิดสนิทนะครับเก็บสูงกว่าพื้น15เซนติเมตรครับ อาหารแช่แข็งนะครับเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า18องศาเซลเซียสครับ อาหารปรุงสำเร็จพร้อมบริโภคนะครับเก็บที่อุณหภูมิไม่น้อยกว่า63องศาเซลเซียสนะครับและ ในอุณหภูมิห้องอุ่นซ้ำทุก2ชั่วโมงครับ น้ำแข็งภาชนะต้องวางจากพื้นไม่น้อยกว่า15เซนติเมตรนะครับจากปากขอบภาชนะสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า60เซนติเมตรครับ ไม่นำอาหารอื่นมาแช่ปนในน้ำแข็งนะครับ ส่วนในเรื่องของภาชนะนะครับต้องสะอาดปลอดภัยไม่ชำรุดนะครับวางบนพื้นสูง 60เซนติเมตรนะครับ การล้างนะครับล้างด้วย น้ำยาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ล้างด้วยน้ำสะอาด2ครั้งนะครับ และตามด้วยการฆ่าเชื้อนะครับ สำหรับในเรื่องของส่วนบุคคลนะครับ ก็ต้องมีหลักฐานการตรวจสุขภาพตามข้อบัญญัตินะครับ ตามที่กำหนดนะครับ ผ่านการอบรม หลักสูตรสุขาภิบาลนะครับ และก็เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องสัตว์และแมลงนำโรคนะครับ มีมาตรการและระบบป้องกันสัตว์และแมลงนำโรคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็น แหล่งโรคครับ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นสถานที่จำหน่ายอาหารนะคะก็นิยามนิดนึงนะคะเป็นสถานที่ที่มิใช่ทางที่สาธารณะนะคะจัดไว้ประกอบอาหารหรือปรุงอาหารจนสำเร็จมีการจำหน่ายให้แก่ผู้ซื้อสามารถบริโภคได้ทันทีนะคะ จะจัดให้มีที่นั่งรับประทานหรือซื้อกลับก็ได้นะคะรูปแบบก็อย่างเช่น ร้านอาหารภัตตาคารนะคะศูนย์อาหารโรงอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวคาเฟ่ต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงฟู้ดทรัคด้วยนะคะ การจัดการนะคะ สุขาลักษณะก็จะเป็นการจัดการ เพื่อควบคุมลดการเกิดการติดเชื้อนะคะผู้บริโภค จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะมีอยู่5ปัจจัยนะคะก็คือ1สถานที่นะคะอาหารภาชนะบุคคลแล้วก็สัตว์และแมลงนำโรคนะคะ ก็จะเข้าสู่ในการประเมิน การรับรองตามมาตรฐานแซนทั้งหมด20ข้อ5หมวดนะคะ20ข้อ5หมวดก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะก็คือมีหมวดสถานที่อยู่10ข้อนะคะตามที่เต่าได้พูดไปเมื่อกี้เลยนะคะแล้วก็ จะมีของเรื่อง มีเรื่องของอาหารนะคะ5ข้อนะคะภาชนะอีก2ข้อนะคะแล้วก็บุคคล2ข้อแล้วก็สัตว์และแมลงนำโรคอีก1ข้อนะคะข้อของการประเมินก็จะคล้ายกันกับสถานที่เมื่อกี้นะคะ การขอรับรองนะคะตามมาตรฐานแซนนะคะก็อปท.สามารถเป็นผู้ตรวจประเมินได้เลยนะคะ ส่วนมาตรฐานของแซนพลัสนะคะผู้ดำเนินการก็จะเป็นกรมอนามัยศูนย์อนามัยหรือจะเป็นสสจ.สสอ.ร่วมด้วยนะคะการผ่านแซน การผ่านแซนพลัสนะคะเราจะต้องผ่านมาตรฐานแซนก่อนนะคะแล้วก็ เพิ่มในการตรวจ การปนเปื้อนคอลิฟอร์มแบคทีเรียในอาหารนะคะแล้วก็ต้องผ่านเกณฑ์ของ พลัส9ข้อด้วยค่ะ
ครับในส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการจัดสินค้าในที่หรือ ทางสาธารณะนะครับ การจัดจำหน่ายอาหารหรือ ของอื่นที่ไม่ใช่อาหารนะครับ ในรูปแบบการ จัดจำหน่ายในลักษณะวิธีการจัดวางสินค้า ในที่หนึ่งที่ใดที่เป็นปกติหรือเร่ขายนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นสองแบบนะครับ ก็คือการเร่ขายกับการตั้งที่ใดที่หนึ่งเป็นปกตินะครับ ก็จะมีแบบตรวจ สุขาภิบาลอาหารนะครับ 5 ปัจจัยนะครับจำนวน 20 ข้อนะครับ ได้แก่สถานที่นะครับ 8 ข้อ อาหาร 6 ข้อ บุคคล 2 ข้อ ภาชนะอุปกรณ์ 3 ข้อ แล้วก็สารแมลงโรค 1 ข้อครับ ซึ่งเกณฑ์การพัฒนาการยกระดับมาตรฐานอาหารริมปาดวิถีนะครับ หรือ Street Food Good Health นะครับ ก็จะมีมิติสุขภาพทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ได้รับอนุญาตจากท้องถิ่นนะครับ ผ่านเกณฑ์ CFGT นะครับ ข้อ 3 นะครับคือการผ่านอบรมผู้สัมผัสอาหารนะครับ ข้อ 4 no alcohol no smoking ครับ ข้อ 5 คือ no foam นะครับ ข้อ 6 คือบริการช้อนกลางครับ ข้อ 7 บริการส้วมสะอาดนะครับ 8 มีอ่างล้างมือนะครับ 9 มีการจัดการอาหาร เอ้ยจัดการขยะที่ดีครับ และข้อ 10 นะครับ คือการเฝ้าระวังแบคทีเรียและการปนเปื้อนในอาหารครับ มิติเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมี 6 ข้อนะครับ มิติเศรษฐกิจนะครับ ก็คือ ราคาถูกนะครับ มีป้ายราคา แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับอาหารครับ มิติสังคม 4 ข้อนะครับ ก็มีความร่วมมือ การพัฒนานะครับ กับชุมชนรัฐและเอกชนนะครับ มีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีถังดับเพลิง ในบริเวณที่เราจำหน่ายสินค้าด้วยครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นมิติวัฒนธรรมนะครับ มี 2 ข้อนะครับ ก็คือก็จะมีอาหารพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็มีการสอดแทรกวัฒนธรรมพื้นถิ่นเข้าไปด้วยครับ
ครบถ้วนเลยนะครับในวันเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับถือว่าครบถ้วนเราได้มาทวนเนาะในแต่ละ setting มีกี่ setting นะฮะเมื่อวานนี้อาจารย์เอกสอนอะไรบ้างที่น้องสรุปไปเมื่อสักครู่น้องเต๋ากับน้องอะไรนะฮะ น้องบีนะครับมีอะไรครับสถานที่สะสมอาหารสถานที่จำหน่ายอาหารการจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะเราแบ่งได้หรือยังแบ่งได้แล้วแล้วผมว่าสนุกมากเลยนะเมื่อวานผมก็นั่งฟังแล้วดูว่าแต่ละ setting นะมันเหลื่อมกันมันซ้อนกันมันทับกันมันต้องใช้ ทักษะทางวิชาการเนาะเข้ามาตัดนะครับว่ามันจะอยู่ใน setting ไหนเป็นแบบไหนเพราะเราจะต้องไปจัดการต่อถูกต้องไหมครับปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนด้วยวันนี้มีของที่ระลึกให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ อันนี้ เอาแบงค์เขียวหรือว่าเอาแบงค์แดงดีฮะ แบงค์แดงม่วงป้าย500อันนี้ก็500ไปเลยครับวันนี้แจกนะครับวันนี้แจกอย่างเดียวเลยขอบคุณครับทั้งสองท่านปรบมืออีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้มี keyword สำคัญที่น้องๆได้พูดไปเพื่อนเราได้พูดไปนะครับมันจะมีปัจจัยครับที่ทำให้อาหารไม่สะอาดไม่ปลอดภัย ถ้านักสุขาภิบาลของเราอย่างเราเนี่ยนะสามารถควบคุมปัจจัยทั้ง5อย่างนี้ได้นั้นเชื่อได้ว่าอาหารจะสะอาดและปลอดภัยผู้บริโภคได้รับแล้วจะสุขภาพดีมีอะไรบ้างครับยกมือครับ5ปัจจัยครับ ด้านหลังครับ สถานที่ถูกต้องครับ บุคคลถูกต้องครับสถานที่ ใครตอบบุคคลครับบุคคล เลิศ อะไรนะฮะ บุคคลตอบไปแล้วอันต่อไป อะไรนะ อาหาร สัตว์แมลงนำโรค อะไรนะคะภาชนะโอ้ปรบมือ สุดยอดเลยนะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับนะ อีกกลุ่มหนึ่งครับเราจะมาฟังในช่วงภาคบ่ายซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่สำคัญมากเลยที่เราเรียนรู้ไปเมื่อวานนะเรื่องของ Food Handler เป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับขอเชิญตัวแทนจากกลุ่มที่ 5 ปรบมือต้อนรับด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิรินทิพย์อมรรัตนเมธีกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ จากเทศบาลเมืองตากค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้นะคะ อ๋อ เราจะได้เรียนรู้นะคะ ประการแรกเลยนะคะ ก็คือระบบ Food Handler Food Handler นะคะ มีประกอบด้วย 2 ส่วน ก็จะเป็น 1 ส่วนเนี่ยจากผู้ประกอบการใช่ไหมคะ ที่เขาจะมาลงทะเบียน แล้วเขาสามารถ ปัจจัยสำคัญก็คือเขาสามารถที่เราจะดูได้ว่าเขาอะค่ะผ่านการอบรมผู้สัมผัสอาหารหรือยัง อันเนี้ยเขาสามารถเช็คได้ และในระบบจะบอกด้วยว่ามันครบอายุ 3 ปีหรือยัง แล้วที่สำคัญนะคะ เขาสามารถประเมินตนเองผ่านทางระบบนี้ได้ สำหรับส่วนที่ 2 จะเป็นระบบของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อะค่ะ เราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลว่าเราจะมีการอบรมผู้สัมผัสอาหารให้กับเขาเมื่อไหร่ แล้วก็สามารถที่จะประเมินสถานประกอบการนะคะ ผ่านทางระบบนี้ได้ อันนี้ขอเป็นแบบ concept แล้วกันเนาะ ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 2 นะคะ ที่เราได้เรียนกันนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการระบบเฝ้าระวังค่ะ โดยการที่ ระบบเฝ้าระวังเนี่ยเราใช้ตอนไหนบ้าง ก็คือจากการตรวจนะคะก็คือ monitoring ธรรมดาอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเมื่อเกิดสถานการณ์อย่างเช่น การพบการปนเปื้อนของอาหาร มีพบว่ามีการระบาดของโรคทางเดินอาหารนะคะ อย่างเช่นโรคอาหารเป็นพิษที่เราเคยเจอในข่าวค่ะว่าพบกี่คนกี่คนอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นระบบหนึ่งนอกจากการตรวจทางด้านกายภาพแล้วอะค่ะ เราสามารถตรวจเช็คทางด้านเคมีและชีวภาพได้ ด้านเคมีเมื่อวานเราเรียนกี่อย่างคะ เราเรียนไปเนี่ยก็จะมีอันแรกเลยก็คือสารกันราใช่ไหม แล้วก็มีสารฟอกขาว มีฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีนนะคะ ปัจจัยสำคัญอย่างที่อาจารย์เอกบอกก็คือเราต้องระวังขวดที่ 3 ขวดสุดท้ายซึ่งเป็นกรด เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเปิดขวดแล้วก็การใช้งานนะคะให้ระวังให้ดีด้วยในขวดที่ 3 นะคะ แล้วก็ เราเรียนอะไรอีกก็คือต่อไปก็คือจะเป็นด้านชีวภาพ ชีวภาพอะค่ะที่เราใช้ก็คือเราจะใช้บ่อยๆก็คือ SI2 SI2 อะค่ะเวลาทำงานนะคะเราก็ต้องเป็นระบบของในเรื่องของ septic technique ถูกไหม ก็คือเราก็ต้อง clean โต๊ะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วก็ต้องทำให้เสร็จที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดการ contaminate นะคะ ที่เห็นนะคะ แต่ว่าไม้ swab อะค่ะอยากให้ใช้แบบ sterile อะค่ะเป็นที่เป็น1ต่อ1นะคะที่เป็นแบบเมื่อวานนี้จะไม่โอเคนะคะ ก็ เวลาทำอะค่ะก็ทุกคนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วอะค่ะ ซึ่งระบบเฝ้าระวังอะค่ะในข้อสอบที่ข้อ 42 ที่อยากบอกทุกคนนะคะ
ข้อ 42 นะฮะ
ข้อ 42 จะต้องตอบว่าอะไร การบังคับใช้กฎหมายคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังอะค่ะในเรื่องของการสุขาภิบาลอาหารนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของการรวบรวมใช่ไหมคะก็คือการที่เราไปเก็บตัวอย่างมานะคะ แล้วก็การเรียบเรียงนะคะ ก็คือเวลาอยากให้ทุกท่านนะคะ เวลาที่เราไปเก็บตัวอย่างอาหารมาแล้วเนี่ยแล้วเวลาที่เราจะทำการเฝ้าระวังต่างๆ ตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องมีการจดบันทึกว่าเราเก็บจากที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็เวลาเราไปมองเนี่ยเราก็ต้องใช้ทักษะของตนเองก็คือทักษะในการสังเกต ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกับการตรวจสอบทางด้านกายภาพต่อเนื่องกันมาค่ะ เราก็ต้องสังเกตลักษณะตัวอย่างอาหารว่ามันเป็นยังไง อย่างเช่นปลาหมึกเนี่ยมันเด้งผิดปกติไหม อันนี้ค่ะเราก็เก็บตัวอย่างมา อย่างพวกปลาหมึกกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะเจอพวกฟอร์มาลีนอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูว่ามันผิดปกติไหม เพื่อเป็นเนี่ยค่ะเราก็ต้องจดสิ่งเหล่านี้ค่ะเรียบเรียงแล้วก็จัดหมวดหมู่ต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็มาเพื่อมาทำการวิเคราะห์พวกนี้ค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็มาแปลผล ซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็ต้องทำตารางแล้วก็ทำเป็น Database ของเราให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของการกระจายข่าวสารก็คือการนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็อาจจะอย่างที่ทางอาจารย์ได้แนะนำมาค่ะก็คือเราก็จะมีการให้ป้าย ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็น Clean Food Good Taste ตอนนี้เป็นป้ายอะไรคะป้ายแซน ค่ะก็กลุ่ม 5 ก็ประมาณนี้ค่ะขอสรุปเป็น concept ค่ะ
สุดยอดปรบมือครับคุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อแหม่มค่ะ
พี่แหม่มนะฮะพวกเราสังเกตอะไรบางอย่างไหม
ค่ะ
พี่แหม่มสรุปได้ดีไหมดีเนาะพี่แหม่มไม่ได้มาเล่าทั้งหมดให้เราฟังถูกไหมฮะแต่พี่แหม่มจะมีการสังเคราะห์ออกมาละว่าในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเนื้อหาใจความสำคัญคืออะไรดีมากๆเลยนะครับแล้วทำให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนในระยะเวลาไม่เกิน5นาทีนะครับขอบคุณมากเป็นการขอบคุณ500คะแนนขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่เราจะได้ทำกันในทุกๆวันนะครับในกิจกรรม Morning Talk ที่เราจะได้มาทบทวนองค์ความรู้จากการเรียนรู้ไปนะครับในแต่ละวันแต่ละวันครับวันนี้เราเดินทางมาถึงวันที่3แล้วนะครับพวกเราครับเรายังคงต่อเนื่องกันด้วยเนื้อหาวิชาการที่เข้มข้นและชั่วโมงต่อจากนี้ไปทุกท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวครับเพราะวันนี้เราได้ อาจารย์นะครับต้องบอกว่าอยู่ในระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ท่านได้ให้เวลามีค่าของท่านกับพวกเราทั้ง85คนนะวันนี้อาจารย์ท่านนะฮะจะมาคุยในเรื่องของกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ และค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนะครับหลายคนบอกว่ากฎหมายยากจังเลยแต่อาจารย์ท่านนี้สามารถทำให้กฎหมายเข้าใจได้ง่ายผมการันตีด้วยประสบการณ์การทำงานของอาจารย์ในวงการอาหารนะครับในกรมอนามัยกว่า 20 ปีนะครับวันนี้อาจารย์จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับให้กับพวกเราทุกคนได้นำไปใช้เป็นเครื่องมือที่จะได้ไปปฏิบัติงานนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเรียนทุกท่านได้ทราบถึงประวัติของวิทยากรนะครับอาจารย์ของเรานะครับเป็นนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะครับปัจจุบันอยู่ที่ศูนย์อนามัยที่ 5 ราชบุรีนะครับซึ่งเมื่อก่อนอาจารย์นะครับอยู่ที่สำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำกรมอนามัยนะครับตลอดระยะเวลา10 กว่าปีครับ ผลงานเด่นนะครับประสบการณ์ครับอาจารย์เคยเป็นหัวหน้างานตรวจราชการเขต 3 4 สำนักตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ อาจารย์เคยดำรงตำแหน่งการปฏิบัติหน้าที่เลขานุการอธิบดีกรมอนามัยปฏิบัติงานสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำกรมอนามัยครับนอกจากนี้นะครับอาจารย์ยังเป็น Project Manager รับผิดชอบโครงการตลาดสดน่าซื้อเอ๊ะคุ้นไหมครับตลาดสดน่าซื้อคำนี้มาได้อย่างไรนะครับผู้ก่อตั้งอาจจะเป็นท่านก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์เป็น Project Manager รับผิดชอบโครงการลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยด้วยนะครับและยังเป็น Project Manager รับผิดชอบโครงการพัฒนาการจัดการอาหารริมบาทวิถีปลอดภัยสร้างเสริมสุขภาพและสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับรางวัลเชิดชูเกียรติของท่านนะครับข้าราชการพลเรือนดีเด่นครุฑทองคำระดับ ของจัง6ถึง8นะครับของจังหวัดฉะเชิงเทราครับและยังได้รับรางวัลคนดีศรีอนามัยระดับหน่วยงานกรมอนามัยครับอาจารย์ของเราพร้อมแล้วเป็นใครไปไม่ได้นะครับขอต้อนรับอาจารย์สุชาติสุขเจริญนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขปรบมือต้อนรับดังด้วยครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีเจ้า เนาะ เพราะว่าได้มีโอกาสดูรายชื่อพวกเราส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่เป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมครับใครมาจากเชียงใหม่ ขอมือหน่อยครับ เชียงใหม่เนาะแล้วก็คนเชียงใหม่ก็อย่าลืมดูแลเพื่อนๆเราด้วยนะดูแลเพื่อนๆได้ ท่านใด ที่มาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ขอมือเธอหน่อยครับ เขตหนึ่งมีทั้งหมด8จังหวัดเนาะ มีมา3คนเนาะ3คนอาจจะมาไม่ถึงท่านไหนที่มาจากเทศบาลนคร เทศบาลนคร ไม่มี เทศบาลเมืองครับ เทศบาลตำบล นะซะส่วนใหญ่ อบตครับ อบต โรงพยาบาล เยอะดีรพสตครับ ไหน โอนไปยังครับเนี่ย โอนไปแล้วนะ อยู่จังหวัด เชียงใหม่เจ้า เขตบริการสุขภาพที่5ผมก็มีจังหวัด ที่โอนไปแล้ว 100% เนาะ2จังหวัด 1สุพรรณบุรี 2กาญจนบุรี อย่าลืมไปโทรไปถามไทย เพื่อนๆเรานะว่าไปแล้วเป็นยังไงบ้างสุขสบายดีหรือเปล่า <laughs> สุขสบายดีหรือเปล่า เราเป็น BFI รุ่นที่ ของ ส่วนที่1เนาะวันที่1นะครับ ผมก็มีโอกาสดีหนึ่งเนาะตอนที่ BFI ของที่นี่01เนี่ยนะครับตอน1ถึง7เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาช่วย01นะครับ พอแรกๆก็มาเต็มพิกัดเนาะเต็มที่ 2-3 วันหลังๆก็ทยอยผ่องถ่ายไปนะผ่องถ่ายให้เราได้ไป เรียนรู้ วิทยากรหลายๆท่าน2 วันที่ผ่านมา เจออาจารย์เอกชัย กับอาจารย์อาริยาเป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดีไหมครับ หัวท่านเริ่มโตไหมฮะ โตไหม หัวท่านจะโตมากเรื่อยๆนะฮะ แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ก็จะเบาลงแล้วเดี๋ยวสิ่งจะเบาลงแล้วนะก็จะเบากันไป ในเรื่องของกฎหมายที่ผมจะมาคุยพวกเรานั้น เป็นเรื่องที่ พวกเราที่อยู่ท้องถิ่นเนี่ยปวดหัวค่อนข้างเยอะเนาะ เรื่องกฎหมาย นะวันนี้เราสู่กันฟังประมาณ3 ชั่วโมงนะครับก็จะเรียนไปด้วย นะเรียนไปด้วย บางท่านมีเคสกรณีก็คุยกันไปด้วย หรือผมมีเคสกรณีที่เคยเจอผมก็จะคุยพวกเราด้วย ก่อนที่ผมจะมาอยู่ ไปอยู่ศูนย์ที่5ราชบุรีเนี่ยก็อยู่สำนักสุขาภิบาลสาธารณะมา19 ปี 19 ปีทำงาน ตลาดนะทำงานตลาด มาร้านอาหารมาสตรีทฟู้ดแล้วก็แคมเปญต่างๆที่ อาจารย์ตะหลิวเพิ่งเล่าฟังกันนะก็จะเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังหลายๆอย่าง นะครับ พวกเรา ที่มาเรียนหลักสูตรนี้ วัตถุประสงค์หลัก วัตถุประสงค์หลักเนาะที่มาเรียน เพราะว่า พี่บอยครับเพราะว่า
เพื่อที่อยากจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน
พี่บอยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เทศบาลตำบลสันผักหวานครับ เชียงใหม่
เบอร์อะไรครับ
อำเภอหางดง
เหรอโอ้ แล้วคาดว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยได้ตรงเป้าหมายไหม ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ระดับไหน ดีมากดีปานกลางนิดหน่อย
ดีครับ
ดีเนาะ ถ้าดีมากผมจะให้สัก2 ใบนะ
ยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบนะยังไม่จบ ตอนเช้าอาจารย์เอกให้ผมเนาะผมไม่นึกเป็นคูปองทานอาหารกลางวันหรือเปล่าเยอะแยะ โอ้เนาะมีรางวัลล่อใจล่อใจ ท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ยกมือสิครับ ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเดินผมชอบเดินนะ ชอบเดิน เมื่อคืนนี้มีใครไปสำรวจสถานประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ไหมฮะ มีไหม มีไหมผมไม่เจอใครป่ะผมไม่เจอใครบ้างไหม มีไหมฮะอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย เชียงใหม่นะนั้นอย่าเพิ่งคุยเชียงใหม่ นะเชียงใหม่เพิ่งคุยเอาคนที่ไม่อยู่เชียงใหม่ดีกว่า อยากรู้จักครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะวรดาสิงห์มาค่ะจากโรงพยาบาลสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ค่ะ ไม่ค่ะพื้นเพเป็นคนอีสาน ศรีสะเกษ